เมย์ รัชนกโพสต์ข้อความหลังวิวกุลวุฒิคว้าแชมป์โลกแบดมินตัน 2023 หลังจากเมื่อคืนวันที่ 27 สิงหาคม 2566 วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ 3 ของโลกและมือ 3 ของรายการเอาชนะโคไดนาราโอกะมือ 4 ของโลกจากญี่ปุ่น 2-1 เซต 19 21 21-18 และ 21-7 สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกคนแรกของประเภทชายเดี่ยวไทยล่าสุดเมย์ รัชนกอินทนนท์อดีตแชมป์โลกปี 2013 ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กรัชนกอินทนนท์แสดงว่ายินดีกับแชมป์โลกปีล่าสุดและพูดถึงโค้ชเป้ภัทรพลเงินศรีสุขอดีตโค้ชของเมย์ รัชนกว่าดีใจมากที่พิสูจน์ผลงานได้โดยโพสต์ดังกล่าวมีข้อความหนูก็ดีใจกับวิวและที่สุดคงจะเป็นพี่เป้หนูได้เห็นพี่เป้อยู่ข้างสนามเมื่อวันที่สามารถพาน้องได้แชมป์จากวันนั้นสู่วันนี้พี่เก่งมากเลยค่ะและช่วงเวลานั้นก่อนที่เมย์คว้าแชมป์โลกพี่เป้ก็คือคนที่สอนเมย์มาโดยเสมอแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงณเวลานั้นวันนี้เมย์ดีใจมากๆที่พี่ก็ยังไม่ย่อท้อต่อเสียงมากมายว่าพี่ไม่คู่ควรกับการสอนวันนี้พี่ได้โชว์มันออกมาแล้วการเป็นแชมป์โลกมันจะเกิดขึ้นถ้าเราเชื่อมั่นในทีมงานไม่ว่าคนที่จะสอนเราเป็นแชมป์ในระดับไหนก็ตามอาจจะไม่เคยถึงในจุดที่เราถึงแต่เชื่อสิความหวังดีเคารพไม่คิดร้ายหรือว่าร้ายกับคนที่มีพระคุณมันจะส่งเสริมบุญให้คุณสำเร็จยินดีด้วยนะคะพี่ชายและไอ้วุ้นเปิ้ลแดดเดอะเบตทีมงานข้างคอนทัพ